ไม่ยอดหยุดพักหนึ่งก็ถึงที่สุดบริเวณพระอาวาสที่พระลูกเจ้าเคยประพาสแล่นเล่นประหลาดแล้วไม่เห็นก็ใจหาย ปิ้มประหนึ่งว่าชีวิตนางจะวางวายลงทัน นาที จึงตรัสเรียก ว่า แก้วการหา พ่อชา ลีของแม่ แม่มาถึงแล้วเหตุชนายายพระลูกแก้วจึงมีมาลาโอลาแก่ ใจ แต่ก่อนแต่ไร สิพร้อมเพรียง เจ้าเคยวิ่งราเรีเรียงเคียงแข่งกันมารับ พระมารดา ทรง พระสวนสำรวนราระรื่นรึง รีบรับเอาขอคาน แล้วก็พากันกราบกรานพระชน นา เนียมพ่อชาลีเจ้าเลือกเอาผลไม้ แม่กันหาชาวอ่อนวอนวาย ว่าจะสวยนม พระโทมเนื้อพรำเพลา พลางชอเลาะแม่นี้ต่างต่าง ตามประสาทารก เจริญใจ วัดชาพาลาวมาตรัง มีอุปมาเสมือนหนึ่งลูกสายสามขนอง ป้องที่ว่าจะชมแม่เมื่อสายัน โอ พระจอมขวานของแม่ เอ๋ เหตุไฉน จึงเหงาเงียบเมื่อยาม นี้ ทางอา สมก็มองสี เสมือนหนึ่งว่าจะสาวศอกเออชรอยว่าพระเจ้าลูกจะวิโยคพรัก พลากจากอกของมารดาเสียจริง แล้วกระมังในครั้ง นี้ นางก็เข้าไปทูลถามพระราชสามีด้วยทรง สาย ว่าพระพุทธเจ้าข้า ประหลาดใจกระหม่อมชานอันสองกุมาร นั้น ไปอยู่ไหนไม่แจ้งเหตุ หรือพากันไปเที่ยวลับพระเนตรนอกตำหนักสิ่งสัตว์ที่ร้ายแรงขนองฤทธิ์มาพาน พบ ขบกาดตัดชีวิตพระลูก ข้า พาไปกินเป็นอาหารถึงกระนานก็จะพบผ่านซึ่งกะเรวรมา รัง มีเลือดก็เนื้องจะเหลืออยู่ บ้างสักสิ่งอัน แต่พอได้รู้สำคัญว่าเป็น ตาย นี่สุดชั่วโมงหมายพ้นประมาณ แล้ว โน เจ้าแว่นแก้ว ส่องสว่างอกของแม่ แม่เคยได้รับความเจ้าทุกเวลา เป็นไร เรา จึงไม่มาเหมือนทุก วัน มังตาหรือว่าพระลูกเจ้าอาสันตุนสิ้นพระชนนามา อยู่ในป่าพระหิมพานต์ แล้ว แล้ว จะ กล่าวความตามบาลี ถึงมัทรี สีสมร เมื่อกลับจากป่า พระนาดอนนางหาบคอน มาตามทางพบสองเสือ และสามสัตว์ นอนสังกัด ซึ่งการกลาง นอนขวางหน้า พระยานาง ให้อ้างว้าง ใน วิญญา ชมอนงเจ้าก็ทรง พิลาบ พลางปลงอ่างหาบ ลงวันทา นางแข็งใจ ขอมันคาที่นางจะมา สวมผู้ดี พอสามเสือท่านลุกหลีกชมนางก็รีบ ปลีกตัวนี้เป็นห่วงกันนะ ชาลีเย็นจะแล้วป่านนี้ จะหิวนมเอ้ยพ่อชาลี จะลงแล เย็นนะแล้วแม่ ไม่กลับมาสม จะพาน้องร้องระงม นางสามชม รีบยาตราถึงบริเวณที่เคยสวัสด สองนอนาดเจ้าเคยมา ไม่เห็นหน้าสองพี่น้องยาเอ่ยเพียงที่ว่า เจ้าวายวาง ไปทูลถามพระสามี องค์ฤาษี เป็นคู่สร้างเธอ ไม่ตรัส ประพาสบางว่าสองร้อยช้าง อยู่แห่งใด กลับมานิ่งอึ้ง ตึงพระองค์ช้างไม่ทรง ตรัสปราศัย หรือมาโกรธเคือง เรื่องอะไร พระ จึงมา เจนรจา พระยานาง ให้มางมองน้ำเนตรนองพระนาย ยานาง ฝ่ายมุนีที่ชรามจึงเอื้อนองกา ขึ้นทันใด จำจะตรัส ประพาสบางดับโศกของนาง ให้เหือดหาย เอาความหึง มาตรึงใจ วันนางเที่ยวใด สับ ปะดน เที่ยวลอบเล่น ทำมาลัวเล ทำกาเม พามืดมน ทำสุขสีเที่ยวสุขโซน สับปะดนนะเอาความไม่ดี ดูเถิดนา พระยานาง ได้เลิกร้าง พระ บุรี ได้เจ็ดเดือนนะเข้าวันนี้มาบวชเป็นชี ในดงดอนเอ่ยความสวัสด ก็คราดเคลื่อนไม่แม่นเหมือน แต่เก่าก่อน แต่มัดสี นี่ยังสอกซอน เที่ยวได้ซอน เล่นสมสารเพราะติดรถ โพชนา รถนาพฤกษา ในไพรอาสานได้กินน้ำอ้อยกลับมาลืมน้ำตาลลืมเสียมาน เหมาะจริงเลยไม่เลี้ยวหลัง กลับมาแล ทำชุยแช่ ละเมินเฉย ทำเชิงชัน ให้ชูเชย กลับมาจนเลย ล่วงเวลา เจ้ารักลูกโอ้พี่ก็รู้ แต่รักชู นั้นมากกว่า จึงลืมลูก ทั้งสองรักกลับ เข้ามา ต่อมืดมัว ไม่เห็นลูก ทั้งสองรักแกล้งบีบน้ำตา มาหาผัวชรอยจักเพลิน จนเกินตัว คงนึกว่าผัวรู้ไม่ทัน ลูกก็เสีย เมียสนุก ผัวก็ทุกข์ ยิ่ง มาหัน จะมีผัวใหม่ ก็ได้เหมือนกัน ทำไมมัน กับสามี เห็นผัวสิ้นยศ หมดอำนาจ ได้นิราช พระบุรี จะสมเพศบาง จะครั้งไม่มีกลับมาทำมาให้พี่ ต้องอับ ประมา ทำบ้านเมืองไม่อยากเคืองเข็นเหมือนเมื่อยังเป็น กษัตราจะตัดพระสอ ให้มรณา ที่ใน มหา ราชวังแต่นี่สักยศ พี่หมดเสียแล้ว เออ แต่นี่สักยศ พี่หมดเสียแล้ว โอ้น้องแก้วไม่สมเพศบางเที่ยวทอดประทับ มาตามทาง ได้นาลืมหลัง แล้วหรือไร พวกนักศิษย์ วิทยาคนทันนาเทพาห้องอัมภัย เจ้าเพลิดเพลินไม่เมินเสียได้ จนลูกหาย ทั้งสองคน แสนปวดร้าวข้าวกระดูก สงสารลูกเมื่อยามจนเพราะเมียงาม มาทำปน จนลูกสองคน จากอาราม แสนสงสาร เออ ย แสนสงสาร พระยานาง เมื่อได้ฟัง จึงถ้อยคำแสนปวดร้าวข้าวใจดำด้วยถ้อยคำที่เสียดแทง นางจึงทูลความ ไปตามสัตว์โอฟา พระบาท ไม่ควรแนงว่าหม่อมมาฉัน นี่กลั่นแกล้งเที่ยวแสวงกามมากล ถึงกลับเข้ามา เวลาก็ยังวันแต่มันเกิดบันดาล ในไพรยาโสน ทั้งเมฆหมอก มัวมืดมน ทั่วไพรสน เกิดบันดาลเป็นพายุ ระบุพัด พฤกษาชาติ ก็แปรผัน แผ่นดินไหว อยู่วันวัน กระหม่อมฉันจึงรีบมา มาพบสองเสือใหญ่เหลือขนาด มานอนขัด ขวางม่านคา ครานจะหลีก ปรีกตัวมา พระสุริยา เย็นร้อนร้อนพอสามเสือท่านหลีกลัดน้องก็ยุ ระยาด ไม่หยุดหย่อนใช่ว่าน้องจะเลี้ยวมัวเที่ยวตลอดห่วงลูกจะอ่อน พระองค์เอาหม่อมฉันเป็นข้าพระมาตั้งนานเห็นราวเห็นรานที่ตรงไหนเล่า เป็นรอยรอยเราะ กระทอร้าวพระทูลเกล้า จึงแคลงใจ พระตรัส สวิง วิหิงหึง มาโกรธคืงเครื่องระคายไม่คิดถึงข้า ที่มาฝากกาย สู้ติดใต้ พระบาทมา เหมือนหนึ่งเงา ติดตามองค์ ไม่ลืมลง สัก เวลา นอกกลางนาน เหล่าบรรดา แม่นัก คณาเอ๋ยสนมนาง แม่จอมประจบ พี่ศพ สนิทนะเคยเคียงเคยชิด อยู่ริมปรางรูปงามงาม เขาตามข้างพระองค์มาบ้าง หรืออย่างไร เห็นแต่มัดสี นี่ผู้ซื่อ สู้ดนดื้อ มาเดินไพร สู้เหนื่อยยาก จากเวียงชัย เดินทอกาย มาด้วยกัน สู้หาบหิว แสวงหา ผลพลา และเผือกมันถึงจะเหนื่อยยาก ก็สู้บากบันเอ้ยเดินโดนดาน ในดงกรอยถึงน้ำจะเหนียว และเกี่ยวคว้าถ้าพบพฤกษา เป็นข้าวซอย จนน้ำเหนียวเกี่ยวเป็นรอยจนเลือดไหลย้อย อย่าหยาดลงอยากได้ผลไม้ ที่ใบเครื่องเครื่องปรนนิบัดเบือง บาทำบงกับลูกรัก ทางสององค์ ที่แรมดงอยู่ใน กุฏิพระหาความชอบ มาคุมผิด สักน้อยสักนิด ก็ไม่มีโอวาสนา ของข้ามัดเสียแสนสุดที จะท เนา ด้วยความซื่อสัตย์ กัตตะเวทีต่อพระผู้มี เป็นล้นกล่าวเมื่อเห็นรอยรอยเราะ กระทองร้าวพระทูลเกล้า จงฟาดฟัน อย่าเลี้ยงฉันไว้ ให้อายพัก เดี๋ยวเทพารักษ์ จะเย้ยยัน ว่าพระองค์ผู้ทรงทาน เลี้ยงหม่อมมาทาน คนกาลีถ้าหากบุญลัง ยังรุ่งเรือง กลับไปครองเมือง เหมือนเมื่อก่อนกี่จะได้ไปเลือกเอาใหม่ ที่ในบุรีสวยกว่ามัทรีมีถม ไป เมื่อสมเด็จพระยอดมิ่งเยาวมานมัทรีกราบทูลพระราชสามีสักเท่าใดเท่าใด ท้าวเธอจะได้ปราศัยก็ไม่มี พระนางก็ยิ่งมองสีโศกกำสดสะอื้นถวายบังคมทูลออกมาเที่ยวแสวงหาพระลูกรักทุกหนแห่งกระจ่างแจ้งด้วยแสงจันทร์ส่องสว่างพื้นอัมพรประเทศวิธี นางเสด็จจรลีไปหยุดยืนที่ภาคพื้นปริมณฑลใต้ต้น ว่า จึงตรัส ว่า อิเม เต ชัมภุกา รุคา ควร จะทรงนาสารเอ่ ย ด้วยต้นว่า ใหญ่ใกล้อาราม งามด้วยกิ่งการประกวดการ ใบ ชะอมประชุมชอเป็นชั้นชั้น ดังฉัตร ทอง แสงพระจันทร์ด้านสองต้องน้ำค้าง ที่ข้างใบ ไหลลงหยด ย้อย เสมือนหนึ่ง น้ำพรอย พรอย อยู่ไพร ไพร ต้องกับแสงกรวดทรายที่ใต้ต้น อารามวามวาวดู เป็นแวว